จากกรณีนายหวังอายุ 33 ปีผู้เสียหายชาวจีน ถูกคนร้ายจับยัดใส่กล่องพลาสติกลงจากหอพักแห่งหนึ่งในแขวงลุมพินีเขตปทุมวันกรุงเทพมหานคร แล้วนำไปกักขังไว้ที่รีสอร์ทในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อเรียกค่าไถ่เป็นเงินกว่า 4 ล้านบาท ล่าสุดเมื่อเวลา 11 นาฬิกาของวันที่ 18 เมษายน 2566 ที่สน.ลุมพินี เพื่อนๆของนางสาวเพชรดาหรือน้ำเพชรพร้อมด้วยครอบครัวและทนายความได้เดินทางและนำอาหารมาเพื่อเตรียมเข้าเยี่ยม โดยทางครอบครัวของน้ำเพชรปฏิเสธไม่ขอให้ข้อมูลใดๆกับผู้สื่อข่าว ทางด้านเพื่อนของน้ำเพชรเผยว่าตนไม่เชื่อว่าน้ำเพชรจะทำเรื่องนี้ เนื่องจากวันเกิดเหตุน้ำเพชรอยู่กับตนก่อนจะแยกย้ายกันกลับคอนโด อีกทั้งในช่วงเวลาที่นายหวังได้หายตัวไป น้ำเพชรก็เป็นคนช่วยตามหาและเดินทางเข้าแจ้งความคนหายที่สน.ลุมพินี แต่ตำรวจไม่รับแจ้งความเพราะยังไม่ครบ 24 ชั่วโมง โดยกล่าวต่อว่าเมื่อเวลาประมาณ 19 นาฬิกาของวันที่ 14 เมษายน น้ำเพชรได้ไปเที่ยวสยามพารากอนกับรุ่นพี่ จนกระทั่งเวลา 1:50 น.ของวันที่ 15 เมษายน น้ำเพชรได้โทรศัพท์มาหาตนและเล่าว่ายังไม่ได้นอนเพราะว่าเพื่อนของนายหวังบอกกับน้ำเพชรว่าติดต่อนายหวังไม่ได้ ทั้งที่ช่วงเย็นน้ำเพชรยังคุยโทรศัพท์กับนายหวังอยู่เลย ซึ่งนายหวังก็ได้บอกกับน้ำเพชรว่าจะไปเที่ยวพัทยา แต่น้ำเพชรสงสัยว่านายหวังอาจจะแอบไปเที่ยวกับสาวๆ จึงชวนตนไปที่คอนโดมิเนียมเพื่อดูกล้องวงจรปิด แต่ทางนิติบุคคลของคอนโดปฏิเสธ โดยระบุว่าก่อนหน้านี้มีคนจีนมาขอดูกล้องไปแล้วรอบหนึ่ง จากนั้นเวลาประมาณ 2:30 น.นายหวังโทรมาหาน้ำเพชรอีกครั้ง โดยบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงเพราะอยู่พัทยากับเพื่อนแล้ว ตนจึงแยกย้ายกับน้ำเพชร ก่อนที่ในช่วงเช้าจะไม่สามารถติดต่อนายหวังได้อีก จึงตัดสินใจแจ้งความกับตำรวจสน.ลุมพินีสำหรับนายกายที่หลายคนเข้าใจว่าเป็นกิ๊กของน้ำเพชรนั้น ตามจริงแล้วชื่อบอส ซึ่งก่อนหน้านี้น้ำเพชรได้คบหากับนายหวังมาประมาณ 1 ปี โดยรู้จักกันผ่านการทำงาน ไม่ใช่การเกาะผู้ชายกินอย่างที่เข้าใจกัน จนเมื่อช่วงปลายปีที่แล้วน้ำเพชรได้เลิกรากับนายหวัง และเป็นจังหวะเดียวกันกับที่นายบอสเข้ามาพอดี จึงคบหากับนายบอส ซึ่งก่อนเกิดเหตุประมาณ 2 สัปดาห์นายหวังได้ตามมาง้อน้ำเพชร และทั้งคู่ก็ได้กลับไปคบกัน ตนเชื่อว่านายบอสน่าจะเกิดความหึงหวง และคาดว่านายบอสน่าจะมีปัญหาเรื่องเงิน จึงอาจวางแผนก่อเหตุดังกล่าว ส่วนกรณีที่นายบอสใช้รถยนต์และคีย์การ์ดของน้ำเพชรก่อเหตุนั้น ปกตินายบอสมักจะใช้รถยนต์ของน้ำเพชรเดินทางไปไหนมาไหนตลอด และคีย์การ์ดห้องก็อยู่ในรถยนต์คันดังกล่าว โดยเพื่อนของน้ำเพชรกล่าวเพิ่มเติมว่า ระหว่างที่น้ำเพชรคบหากับนายบอสนั้น ตนก็มักจะตักเตือนตลอด เพราะไม่ชอบพฤติกรรมส่วนตัวของนายบอส และตนเชื่อว่าน้ำเพชรไม่ได้ก่อเรื่องนี้เองแน่นอน เพราะเป็นคนรักครอบครัว ช่วยเหลือครอบครัวทุกอย่าง และตนเชื่อว่าน้ำเพชรไม่รู้เรื่องนี้ วอนสังคมอย่าเพิ่งตัดสินเพื่อนจากคำให้การของนายบอสเท่านั้น